สวัสดีค่ะ วันนี้เรามารีวิวการกำจัดสไลม์ออกจากเสื้อเด็กๆกันนะคะ ขั้นตอนง่ายมากค่ะ เราไปดูกันเลย ก่อนอื่นนะคะ นี่จะให้ดูเสื้อลูกที่ติดสไลม์ค่ะ อันนี้แห้งแล้วนี่ทิ้งไว้ประมาณ สองสาม วันค่ะ ก็คือทำใจก่อนซักค่ะ มามาเข้าเรื่องกันเลย ขั้นตอนแรกนะคะ ทุกคนก็เตรียมอุปกรณ์ เราใช้แค่กะละมังแล้วก็น้ำอุ่นค่ะ ขั้นตอนที่สองค่ะ ก็คือเปิดน้ำอุ่นจากเครื่องทำน้ำอุ่นใส่ลงกะละมังเลยค่ะ เอาแบบร้อนๆเลยนะคะ และขั้นตอนที่สามค่ะ แช่ทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ แต่ถ้าคราบบางๆไม่เยอะนะคะ แช่แค่สิบนาทีก็ออกแล้วค่ะ และนี่ก็คือตัวอย่างค่ะ อันแรกนะคะก็คือเราแช่ทิ้งไว้สิบนาทีค่ะ และอันต่อมาก็คือเราแช่ทิ้งไว้สามสิบนาทีค่ะ แค่นี้เองค่ะ สามขั้นตอนง่ายๆ ลองทำดูนะคะ ถ้าสไลม์ติดเยอะไม่ยอมออกนะคะ เราก็ใช้นิ้วขูดๆออกได้เลยค่ะ และนี่ก็คือชุดเปื้อนสไลม์ที่เราซักตากเรียบร้อยแล้วค่ะ คราวหน้าถ้ามีเรื่องอะไรดีๆอีก เดี๋ยวนี้เอามาแชร์อีกนะคะทุกคน
รีวิวสไลม์นะคะ
สวัสดีค่ะ
รีวิวสไลม์แต่มันเหนียวมากเลยค่ะ มันเอาออกยังไงก็ได้เลย